我怕那个是
ทำเป็น
microphone off 英文的意思。
โครงการที่จะ
OK OK
แบ่งปันนะคะโดยการ
OK。
ใช้สื่อออนไล น์นะคะ
Thank you, thank you.
ใช้สื่อออนไลน์ที่จะแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับความรู้ของตัวเลข โดยเฉพาะ จะไปเน้นเรื่องของเด็ก นะคะ ก็คือ การที่จะให้ความรู้กับแม่เด็กหรือเด็กในการที่จะ ให้เขาได้รู้ว่าเขามีเลขชีวิตรหัสชีวิตเลขอะไร เขาควรที่จะ เน้นให้ไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอะไร นะคะ เพราะว่าแต่ละหมายเลข ก็จะบอกว่าอาชีพของเขา เขาเกิดมาเพื่อทำอะไรนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องไปเรียนหมอเพื่อพ่อเพื่อแม่ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเองเก่งศิลปะอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะคงจะได้ทำเป็นโครงการแบบนั้นในการแบ่งปันเผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นทางFacebook หรืออาจจะเป็นทาง TikTok หรือทาง Reel นะคะ ก็ คงจะได้ทำให้เป็นจริงสักทีอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเก็บข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์รหัสชีวิตนี่ว่ามันมีความสำคัญกับชีวิตเรายังไง นะคะ ตอนนี้ก็คือ เหมือนกับเป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามันสามารถที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนเหมือนกับเรามี เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์เขียวของชีวิตนะคะ เหมือนเป็นแผนที่ทางเดิน เหมือนเป็นตัวเราเหมือนเป็น ตะเกียงเพื่อที่จะไปจุดต่อให้คนอื่น ไปส่องแสงสว่างให้กับคนอื่น เพื่อที่จะให้มันเกิดเป็นแสงสว่างให้มันทั่วทุกพื้นที่นะคะ ก็คือไม่อยากจะให้ทุกท่าน ดูเหมือนกับ ดูถูกตัวเองหรือตัวเองไม่เก่งหรือตัวเองแบบ มันจะเหมือนไปตอกย้ำนะคะ ว่าตัวเองไม่เก่งแล้วมันก็จะไม่เข้าใจ แต่ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าวิชานี้มีความศักดิ์สิทธิ์ วิชานี้มันเป็นวิชาที่ มีคุณค่าสำหรับเราสำหรับคนอื่นด้วยนะคะ ก็เราก็จะได้ นำวิชานี้ค่ะ ไปเผยแพร่ให้คนอื่นเขาได้ทราบภารกิจของเขา นะคะ ก็มีภารกิจอันนี้ค่ะที่จะเริ่มต้นก็คือการแบ่งปันความรู้ตรงนี้เพื่อที่จะไปสร้างเลข8ก็คือสร้างเงินสร้าง 258นะคะ ไปสร้าง137ก็คือ137ก็คือจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเส้น เสน่ห์อย่างหนึ่งในการที่จะไปพูดตรงไหนก็จะ ผูกมิตรนะคะ แล้วเขาก็อยากรู้แล้วก็ จะพัฒนาเลข3เพื่อที่จะให้คำพูดของเราเป็นคำพูดที่พูดอะไรพูดแต่ความดี พูดแต่ความจริง พูดแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ จะทำให้เราเนี่ยสร้างมิตร แล้วก็ สุดท้ายก็คงจะเป็นการสร้างทรัพย์นะคะให้เราได้ทรัพย์มาจากตรงนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
สาธุ ที่จริง